อุ้ยสอนมั่งดิทำไงอ่ะ
พี่แพร พักเล่นเกมก่อนสิมาดูรูปที่พี่หนังเตยถ่ายคู่กันก่อนสวยเชียวนะ
จ้า
ใช่จ้ะสวยมากเลยนะเนี่ย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ที่หมายถึงวิวอะจ้ะ
เออคือว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้นะเดี๋ยวพี่การจะไปทัศนศึกษาที่ต่างจังหวัดด้วยล่ะว่าจะลงนิทรรศการงานศิลป์ด้วยนะ
อ๋อ เออ
พี่หนำเตยค่ะผู้กันน่ะขอยืมกล้องพี่หนำเตยได้ปะ
ได้จ้าเรื่องนี้ไม่มีปัญหา
อืม
แต่ว่าคือถ่ายแล้วล่ะ คือตอนถ่ายภาพ outdoor เนี่ยนะผู้การว่ามันต้องถ่ายไม่เรื่องแน่เลยเพราะว่าแดดก็จัดใช่ไหมล่ะ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็อีกอย่างนะกลับมาต้องได้ภาพย้อนแสงหมดแน่เลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยนะมีระบบปรับแสงอัตโนมัติ Auto Lighting Optimizer รู้จักหรือเปล่านี่ช่วยในการปรับแสงในภาพให้มันนุ่มนวลพอดีไง
โอ้
แต่อย่างเฟิร์นเนี่ยนะคงปรับไม่ไหวหรอกงานดำขนาดเนี้ย
คุณน้องผู้กันคะนี่เอากล้องของคุณพี่ไปเนี่ยอย่าเปิดเลนส์เข้าเลนส์ออกถอดออกมานะจ๊ะเพราะว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวเข้าไปในเลนส์เนี่ยนะถ่ายออกมาภาพไม่สวยด้วยจริงไหมฉันยืม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่ากล้องของหนามเตยเนี่ยนะมีระบบทำความสะอาดอัตโนมัติตอนเปิดปิดกล้องไง
โอ้โห
สสรย
สบมยห
น่าจะสบายมาก
อ่ะ
บอก
เอาเป็นว่าพี่เนี่ยนะจ๊ะรู้แล้วว่ากล้องเนี่ยมัน perfect แล้วก็ option ครบขนาดนี้แต่ตอนเนี้ยขอเวลาไปเก็บ point ก่อนนะจ๊ะ โอ้ดูแล้วเปรี้ยว อุ้ยขอ point บ้างได้ป่ะ นะ
ได้จริงๆเหรอ
เออ เปรี้ยวเล่นเก่งจะตายขอได้นะ
ได้ แต่ต้องแลกกับอะไรที่มันมีค่านะแพร
อุ้ย แลกกับอะไรอะเปรี้ยว
ก็ชีวิตไงแพร
เฮ้ย ชีวิต ชีวิตอะไรอะเปรี้ยว ได้ยินไหมอะ แลกกับชีวิต
เฟิร์สลูกชิ้น แพรมันจะโดนทำร้ายปะวะ เดี๋ยวพอแล้ว ก่อนจะแพรมันจะโดนทำร้ายมึงปั๊มมอเตอร์ไซค์ไปส่งสิวะ โอ้โหดมดม
เฮ้ยทำไงดีอะ แพรกำลังจะเดินมาแล้วว่ะ
อ๋อตกลงแพรมาซื้อปืนใช่ไหม
ไม่ฉลาดนี่ขอให้บอกไปนะครับลูกชิ้น
เป็นไงบ้างรอนานปะ
งานเราก็รอได้
โอ้ยนี่ตกลงว่าเรื่องค่าพอยเนี่ยตกลงค่าตอบแทนอะจะเอาเป็นอะไรระหว่างเงิน หรือว่าอะไรดีอะ
สิ่งที่เราอยากได้เหรอ ก็ชีวิตไงแพร
โอ้ยชีวิต หยุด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 เลยยายไดมอนด์
เปรี้ยว
ถูกต้อง ชื่ออะไรไม่สำคัญทั้งนั้นแหละ หยุดเลยไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นเก็บคำพูดของเธอเนี่ยเป็นคำให้การในศาลดีกว่า
ใช่ใช่พวกเรารู้หมดแล้วว่าเธอเป็นไง
เฮ้ยนี่จะจับฉันไว้ทำไมเนี่ย
นี่เดี๋ยวเงียบเลยเงียบเลย ตำรวจกำลังมาแล้วโอ้ทุกอย่างมันกระจ่างหมดแล้วครับตอนนี้น้ำเตยถ่ายรูปผู้ต้องหาไว้หน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
นั่นแหละสวยงามอีกสักหนึ่งรูป ไอ้บ้าโอ้โห นี่ไปถ่ายรูปผู้ต้องหา โอ้โหเด็กอายุ18ครับ
ใครก็จะอธิบายได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยฮะงงหมดแล้วเนี่ย
แพรยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าจะโดนยิงอยู่แล้วอะ นั่นไงตำรวจเข้ามาแล้วน่ะ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกบุรินทร์ครับ
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
หยุดหยุดความรัก เฮ้ย
คุณตำรวจจับคนนี้เลยค่ะฆาตกรออนไลน์จับไปเลยค่ะ
คุณตำรวจครับ คนนี้เป็นฆาตกรแน่นอนครับปราโมทเห็นกับตาเลยคือนั้นปราโมทเดินที่ป้ายรถเมล์คุณตำรวจนี่ครับกระเป๋าใบนี้ปราโมทจำได้เลย1623โอ้โหเห็นกับตา
จะบ้าเหรอฉันไม่ใช่ฆาตกรนะแล้วไอ้กระเป๋าใบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีใบเดียวในโลกด้วย
ใช่ครับผู้หญิงนี้ไม่ใช่คนร้ายทางเราได้จับคนร้ายได้นะครับ
อ้าวแต่ว่าเขามีปืนนะคะคุณตำรวจ
จะบ้าเหรอ นี่นะ
อะไร
ปืนฉีดน้ำฉันเอาไว้ขู่ไอ้พวกบ้ากามอ้วนๆ
ไม่มีอะไรผมขอตัวนะครับ
เอ้า พี่หมูไปแล้วพี่หมูปลารวมมากเลยนะ
อ้าวแล้วที่ต้องบอกว่าแลกด้วยชีวิตอะของป้ายรถเมล์ตอนนั้นอะ
โอ้ยฉันหมายถึงชีวิตของป้าหมอสีแน่
ชีวิตปลาหมอสี
จริงๆฉันก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะว่าฉันเนี่ยเป็นเซียนปลาหมอสี แต่พวกแกไม่ถามฉันเองนี่ แต่ฉันน่ะกับเลี้ยวอ่ะไม่ฆ่าใครเขาแกหรอกนะจ๊ะ
เอาหน้าเอาหน้าเพื่อนก็เป็นห่วงแพ้ แล้วอีกอย่างนะไอ้คนที่เล่นเกมแล้วแยกแยะเรื่องจริงกับในเกมไม่ออกเนี่ยมันก็มี คนละหรอกเยอะไป
ปาโมดเนี่ยเป็นเพื่อนเสมออย่าว่าแต่แกเลยเพื่อนเพื่อนทุกคนเนี่ยปาโมดก็เป็นห่วง แต่สำหรับแกเนี่ยปาโมดเนี่ยขอร้องเลยว่าเปลี่ยนจากคำขอบคุณปาโมดเนี่ยเป็น point ในเกมที่แกซื้อกล่องด้วยได้ป่าวะ ปาโมด ไม่เอาก็ได้ เล่นเองก็ได้